ว่าท่านจะได้สมาทานศีล อันนั้นมันมีความหมายน้อย ให้มีความหมายมาก สัมปัตตวิรัต งดเว้นเอาเองก็ได้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา สมาทานวิรัต การว่าตามพระแล้วก็งดเว้นตามที่ท่านบอกไป นั่นเป็น ศีลที่สอง ที่สามสมุเฉทวิรัต เรียกว่า อะไรอะไรที่ว่า จะทำให้เรามีโทษทางกายทางวาจา นั้น เราก็งดเว้นเอาเลย อันนั้นเป็นศีลอันยิ่งยวด ยิ่งยอดที่สุด เป็นศีลของพระอริยบุคคล